ช่วงนี้เป็นช่วงระดมกวาดล้างการค้าประเวณี ตำรวจไปกวาดล้างจับกุมผู้หญิงหากินมาได้จำนวนหนึ่ง ขณะกำลังเข้าแถวเพื่อถ่าเฮ็ดประวัติ มีคุณยายคนหนึ่งมาโรงพัก เลยถามผู้หญิงที่เข้าแถวอยู่ว่า อีหล่ามาเข้าแถวกันเฮ็ดหยัง <laughs> ด้วยความอาย ผู้หญิงสาวๆ เหล่านั้นก็เลยบอกว่า อันตำรวจให้มาเข้าแถวรับแจกส้มเขียวหวานจ้ะยาย คุณยายอยากได้ส้มฟรี ก็เลยฟ้าวมาเข้าแถว พอฮอดคิวคุณยาย ร้อยเวรก็เลยมาถามว่า แก่ขนาดนี้แล้วคุณยายยังไหวอยู่เหรอครับ โอ้ย ไหวอยู่ค่ะ คุณตำรวจ มา คุณยายทำได้ยังไงล่ะครับเนี่ย โอ้ คุณตำรวจ ยายก็แค่ถอดฟันปลอมออก ใส่เหงือกเม้มเม้มดูดดูด จนน้ำออกหมดนั่นล่ะค่ะ โอ้โห ป๊าด คุณยายมา professional แท้ <laughs> มาดเม้มเม้มดูดดูดพะนะ อื้อหือ จะทหารสาแท้คุณยาย <laughs>